สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะมารับฟังกันเลยค่ะว่าท่านจะดีขึ้นบ้างหรือไม่เพราะว่าตลอดช่วงระยะหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะชาวราศีกันย์ อาการของท่านรู้สึกว่าจะโอ้โหชีวิตรุ่มๆดอนๆหลายท่านย่ำแย่จนแทบจะ อยากหยุดอยู่กับที่ละไม่อยากจะทำอะไรละไม่อยากจะดิ้นรนละถึงขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านไม่แย่แน่นอนค่ะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันเลยนะคะขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยเพิ่มมากขึ้นค่ะและจะมีการติดต่อพบปะนัดหมายพูดคุยเพื่อตกลงผลประโยชน์ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นอีกช่วงเดือนที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆไม่ค่อยหยุดได้อยู่เฉยๆค่ะจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเลยทีเดียวไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามงานของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นชัดเจนการงานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะที่สำคัญค่ะการติดต่อต่างๆก็ถือว่าราบรื่นและมีข่าวดีไม่ค่อยจะมีอุปสรรคหรือว่าติดขัดบ่อยมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ หากท่านคาดหวังสิ่งใดก็ตามจากงานหรือว่ากับจากสิ่งที่ท่านทำอยู่ท่านจะสมหวังมีข่าวดีเกิดขึ้นเพราะว่าสำหรับบางท่านก็กำลังดำเนินการด้านเอกสารต่างๆด้วยช่วงนี้มีข่าวดีค่ะช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีข่าวดีจากงานที่ท่านทำหรือจากสิ่งที่ท่านทำและเป็นช่วงที่คนรักและเมตตาจะมีคนคอยเมตตา อาจจะมีคนเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือว่าออกทุนให้หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องนั้นๆบางท่านก็รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้งานพิเศษนะคะจะทำให้ท่านนั้นมีรายรับสูงขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมางานพิเศษบางงานถือว่าค่าเหนื่อยได้ รายรับเกินที่ท่านนั้นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์การงานยังคงเหนื่อยและวุ่นวายมีงานเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึง มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นจะได้ทำงานที่ท่าน คาดไม่ถึงว่าจะได้ทำด้วยนะคะเป็นช่วงเดือนที่ท่านไหวพริบและไอเดียดีค่ะทำงานก็เก่งต่อให้งานจะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนก็ตาม ท่านก็รับมือได้ฝีมือการทำงานออกมาดีพอสมควร เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ผลงานโดดเด่นและหากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำนะคะให้ท่านเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะอย่าปล่อยให้เป็นแค่ไอเดียในฝันค่อยๆทำค่อยๆเริ่มค่อยๆแก้ไขกับปัญหาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปจะดีที่สุดและหากท่านตั้งเป้าหมายว่าจะทำหากท่านตั้งเป้าหมายการทำงานเอาไว้ในช่วงเดือนธันวาคม ท่านทำได้ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ถึงเป้าหมายแต่ก็ถือว่าใกล้พอสมควร ช่วงนี้นะคะผลงานของท่านโดดเด่นจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นมีคนให้โอกาส มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆให้ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการ service รับเหมานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านมีข่าวดีๆเกิดขึ้นค่ะ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางช่วงถึงขั้นต้องปฏิเสธงานเลยก็มีเพราะว่าท่านทำไม่ทันงานล้นมือจะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นั่นเองค่ะส่วนท่านใดที่ทำมาค้าขายท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะเหมาะแก่การพลิกแพลงการขายออกบูธหรือว่าจัดโปรโมชั่นคือท่านจะทำยังไงก็ได้เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านแต่อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้านะคะช่วงนี้เต็มตัวรับมือกับงานได้เลยนะคะชาวราศีกันย์งานเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะและคนรอบข้างยังคงคอยทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจโมโหคนจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้ามีปัญหาขอให้ท่านระมัดระวังคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านให้มากๆอย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมคนในกลุ่มในทีมของท่านจะทำให้ท่านนั้นอ่อนใจหรือว่าอึดอัดใจพอสมควรบางท่านนะคะจะมีความรู้สึกว่าทำงานกลุ่มเดียวกันแต่ทำไมท่านเหนื่อยอยู่คนเดียวด้วยมีลูกน้องบริวารก็ให้ระมัดระวังต้องติดต่อกับคนอื่นๆด้วยนะคะขอให้ท่านมีสติละเอียดรอบคอบให้มากๆสำหรับท่านใดที่ต้อง ทำงานร่วมกับคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะเดือนนี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามท่านมีโอกาสจะได้เงินนั้นมานะคะ เงินบางอย่างที่ท่านไม่ได้คาดหวังก็จะได้มาด้วยไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาช่วงนี้นะคะดวงการเงินเปิดจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้ในช่วงนี้นั้นจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะเพราะขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละท่านด้วยบางท่านก็ได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยมากแต่บางท่านก็ต้องเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินนั้นมาต้องออกแรงก่อนจึงจะได้เงินนั้นมาและหากที่ผ่านมา การเงินของท่านติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง รายจ่ายมากกว่ารายรับ ช่วงนี้เงินดีขึ้นแต่ท่านไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องของการเงินมากเหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่จะเครียดกับการทำงานหาเงินมากกว่า และเหนื่อยใจกับคนที่ทำงานมากกว่า ช่วงนี้ท่านจะได้ยินคำพูดที่บั่นทอนจิตใจท่าน พูดจาเสียดสีท่าน ยังไงก็อย่าได้เก็บมาใส่ใจนะคะ ไม่ต้องไปรับฟังคำพูดเหล่านั้น ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ไม่ต้องคิดเยอะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาอิจฉา เขาไม่ชอบให้ท่านได้ดิบได้ดีเกินหน้าเกินตา เมื่อใดก็ตามที่ท่านดีขึ้น คนมักจะทำให้ท่านอึดอัดหนักใจมากขึ้น ขอให้ท่านเข้มแข็ง แค่เสียงนกเสียงกาค่ะ คำพูดไม่ได้ทำให้เงินในบัญชีของท่านเพิ่มขึ้น แต่ความขยันอดทนของท่านมากกว่า จะทำให้เงินในบัญชีของท่านเพิ่มสูงขึ้น ที่แน่ๆรายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น หายใจหายคอได้โล่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้นะคะ มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินดีกว่าช่วงที่ผ่านมา มีหนี้สินบางอย่างลดลงด้วยนะคะ มาที่รายจ่ายของท่านกันบ้าง รายจ่ายของท่านในช่วงนี้ ท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมบ่อยขึ้น หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ จะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใคร ท่านจะได้ซื้อ รายจ่ายที่เกี่ยวกับรถและบ้านเพิ่มขึ้น จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่าย เป็นช่วงที่ท่านบริหารจัดการกับการเงินได้ดีขึ้นค่ะ และเป็นช่วงที่ท่านระมัดระวังไม่ตามใจตัวเองด้วยนะคะ รายจ่ายที่จ่ายออกไปก็มักจะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นทั้งสิ้น ชาวราศีกันย์ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมอง จะมีการวางแผนการใช้เงินมากขึ้น เริ่มระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้น อะไรที่ไม่จำเป็นท่านจะไม่ซื้อเด็ดขาด ท่านจะมีเรื่องน่าชื่นใจ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ซึ่ง สิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ ท่านได้ในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าดีใจภูมิใจยิ้มเลยทีเดียวละคือพูดได้ง่ายมีเรื่องได้สิ่งของบางสิ่งบางอย่างการเงินโดยรวมดีขึ้นมีคนช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้เสมอค่ะและหากการเงินติดขัดนะคะท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอดีขึ้นค่ะไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนใจหมุนเงินได้คล่องขึ้นด้วยนะคะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างก่อนที่เราจะออกไปทำบุญนอกบ้านเราก็ต้องทำบุญกับพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณในบ้านของเราก่อน หากท่านทั้งคู่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้ท่านบ่อยๆนะคะส่วนการทำบุญนอกบ้านก็ทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคโลหิตหรือทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษาช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่าน โชคดีมีความสุขชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคและติดขัดใดๆนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ